เวลาเกลียวปล่อยขาดคาผนัง เราออกไม่ได้ทำไงจะเอาออก คลิปนี้มีคำตอบไปดูเลยครับ ง่ายนิดเดียวมากๆเลยนะครับ ไปดูกันครับ เกลียวปล่อยขาดคาผนัง ทุกคนไม่เคยเอาออก เพราะว่าเอาออกไม่ได้ออกยาก คลิปนี้ไป มีคำตอบครับไป นี่ เราก็จะเคาะ นี่ไหม เคาะให้มันงอสัก ปกติมันจะตรงออกมาเลย เราไม่สามารถเอาครีมจับหรืออะไรจับได้ ถ้ามันงอออกมาอย่างนี้งอสัก45องศาเราเคาะเมื่อกี้นะ เราก็จะใช้ครีมจับ ง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราเคาะเป็น45องศาแล้วมันจะมีแนวตัวสำหรับล็อกครีมล็อกไขควงล็อกกุญแจเลื่อนได้ ถ้ามันทรงตรงเราจะล็อกลำบาก ถ้าเป็น45องศานี่มันจะถอดง่าย มันจะจับอยู่ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมให้ดู เนี่ย เห็นไหม อันนี้มันจะแนวตรงถ้าจะไม่ได้ มันต้อง45องศาแบบนี้ อย่าไปเคาะพับเยอะมากเกินไปเดี๋ยวมันจะหักนะท่านผู้ชม นะโอเคนะครับเคล็ดลับดีๆนำมาฝากครับสำหรับการถอดเกลียวปล่อยที่คาผนังง่ายมากมากเลยครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ ไม่ยากถ้า มาดูช่องช่างเล็ก เราแนะนำวิธีทำแบบง่ายๆสไตล์ช่างเล็กเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับรอดูคลิปหน้าว่าจะมีอะไรดีๆมาฝากครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ออกเรียบร้อยแล้ว เอาห้องใหม่ใส่เข้าไป
มันคือบททดสอบ จิตใจต้องเข้มแข็ง โอเค
นี่เรียบร้อย สำหรับการเปลี่ยนขา วางสายชำระ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ